สวัสดีครับ กระผมนายเพชรายุทธ กิ่งสกุล รหัสนิสิต 63010110060 วันนี้นะครับจะมาสรุปสาระความรู้ในรายวิชาศิลปะกับชีวิต ในหมวดศิลปะการแสดงครับ บทที่ 11 สุนทรียศาสตร์ทางด้านศิลปะการแสดง ความเป็นมาศิลปะการแสดง 1. เกิดจากการที่มนุษย์ต้องการแสดงอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ 2. เกิดจากการที่มนุษย์ต้องการเอาชนะธรรมชาติด้วยวิธีการต่างๆ 3. เกิดจากการเล่นเลียนแบบของมนุษย์ ประเภทศิลปะการแสดง หลักๆแล้วสามารถแบ่งมาได้ดังนี้ 1. นาฏศิลป์ไทยและการละครรูปแบบมาตรฐานหรือแบบแผน 2. นาฏศิลป์และการละครพื้นบ้าน 3. นาฏศิลป์และการละครตะวันตก และ 4. นาฏยศิลป์และการละครแบบสร้างสรรค์ครับ สุนทรียศาสตร์กับองค์ประกอบความงามของศิลปะการแสดง สุนทรียภาพทางด้านนาฏศิลป์จะเกิดขึ้นได้ด้วยการอาศัยองค์ประกอบทางด้านนาฏศิลป์หรือนาฏยกรรมทุกๆด้าน ให้มีความสัมพันธ์สอดคล้องเชื่อมโยงกันเป็นสำคัญ จึงจะทำให้เกิดความงามอย่างสมบูรณ์ได้ การประเมินความงามทางด้านศิลปะการแสดง ซึ่งองค์ประกอบความงามของศิลปะการแสดงประกอบด้วยคอนเซปต์ นาฏยวรรณกรรม ตัวละคร ดนตรี ท่าฟ้อน ท่าเต้น นาฏยอลังการ อุปกรณ์การแสดง แสงสี และเทคนิคพิเศษอื่นๆ หลักการชื่นชมความงามด้านศิลปะการแสดง 1. ต้องรู้จักประเภทของการแสดงว่าเป็นประเภทใด 2. ต้องรู้และเข้าใจวัตถุประสงค์ของการแสดงด้วย 3. ศึกษาประวัติและประเภทของตัวละคร 4. ศึกษาความหมายของท่าทางทางภาษา หรือท่าทางต่างๆ ทางกายภาพ 5. ผู้แสดงมีความสวยงาม 6. เครื่องแต่งกายสวยงามเหมาะสมกับบทบาทของตัวละคร 7. การขับร้องบทเพลงและดนตรีประกอบกับการแสดงมีความไพเราะ 8. ฉากประกอบเหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่แสดง 9. ประเมินสาระที่ได้รับว่ามีประโยชน์อะไรจากการชมการแสดงนั้นๆบ้าง บทที่ 12 ทักษะและกระบวนการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านศิลปะการแสดง ทักษะและกระบวนการสร้างสรรค์ด้านศิลปะการแสดง โดยมีนวัตกรรมมาเกี่ยวข้องนั้น เป็นการปฏิบัติการที่อาศัยการฝึกฝนปฏิบัติซ้ำผ่านกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ จึงก่อให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่มีคุณค่าและมูลค่า สามารถยกระดับศิลปะการแสดง เกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงกว่าเดิม ฐานศาสตร์การรับรู้งานทางด้านศิลปะ สามารถแบ่งฐานศาสตร์การรับรู้ทางด้านศิลปะออกได้ 3 ฐานศาสตร์ดังนี้ 1. ฐานศาสตร์ทางการเห็น 2. ฐานศาสตร์ทางการได้ยิน และ 3. ฐานศาสตร์ทางการเคลื่อนไหวครับ คุณค่าของงานศิลปะ แบ่งออกได้ 4 ด้าน คือ คุณค่าด้านสุนทรียะ คุณค่าด้านคุณธรรมจริยธรรม คุณค่าทางด้านประเพณีวัฒนธรรม และคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจ แนวคิดการตัดสินความงาม แนวคิดการตัดสินความงาม 1. กลุ่มอัตนัยนิยมเชื่อว่า ความรู้ ความจริง ความดีงามทั้งหลายไม่มีจริง เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น 2. กลุ่มปรนัยนิยม เชื่อว่าสุนทรียธาตุมีอยู่จริง แม้ว่าเข้าถึงไม่ได้ 3. กลุ่มสัมพันธนิยม เชื่อว่ากฎเกณฑ์การตัดสินทางสุนทรียศาสตร์ ควรขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ประโยชน์และความสำคัญของทักษะและกระบวนการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านศิลปะการแสดง 1. เป็นการเรียนรู้พื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ 2. ศิลปะการแสดงเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่บ่งบอกความเป็นตัวตน 3. ศิลปะการแสดงเป็นสื่อสากลที่สามารถเข้าใจและอธิบายความเป็นตัวตนของมนุษย์ในกลุ่มชนนั้นๆ 4. ศิลปะการแสดงเป็นการสอนให้รู้ถึงความเป็นมนุษย์ และ 5. ศิลปะการแสดงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ทำให้มนุษย์มีการปฏิสัมพันธ์และสร้างพฤติกรรมร่วมกันครับ บทที่ 13 ศิลปะการแสดงในศตวรรษที่ 21 ความหมายของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 คำว่าการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สามารถสรุปทักษะสำคัญย่อๆ ที่นิสิตควรมีไว้ ทักษะการเรียนรู้นวัตกรรมหรือ 3R และ 4C หน้าที่ศิลปะการแสดงในอดีต ศิลปะการแสดงโดยเฉพาะนาฏกรรมในยุคโบราณนั้น เป็นส่วนประกอบสำคัญของพิธีกรรม โดยมีการลอกเลียนกิริยาท่าทางต่างๆจากสัตว์ และสิ่งแวดล้อม เช่น การเลียนแบบท่าทางสัตว์เมื่อได้พบเห็นสัตว์ที่มีลักษณะใหญ่โต หรือสัตว์ที่มีลักษณะแปลกไปจากสิ่งที่คนในชุมชนเคยพบเห็นมาก่อน ดังนั้นการลอกเลียนกิริยาท่าทางเพื่อเป็นการสื่อสารและอธิบายความให้เกิดความเข้าใจในหมู่สังคมชุมชนนั้นๆจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง รูปแบบของศิลปะแสดงสมัยในศตวรรษที่ 21 รูปแบบของศิลปะการแสดงสมัยที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จะมีรูปแบบเชิงประยุกต์ หรือการนำต้นทุนทางวัฒนธรรมเดิมมาปรับให้เข้ากับบริบททางสังคมปัจจุบัน การเข้าใจและชื่นชมความงามทางศิลปะการแสดงในศตวรรษที่ 21 การเข้าใจและชื่นชมความงามของศิลปะการแสดงแบบดั้งเดิมจึงแตกต่างจากการเข้าใจและชื่นชมความงามของศิลปะการแสดงในศตวรรษที่ 21 ซึ่งมีหลักในการทำความเข้าใจดังนี้ รูปแบบการแสดงไม่อิงจากวรรณกรรม นักแสดงจะแสดงการเต้นรำหรือการละครด้นสด เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสามารถใช้เสื้อผ้าปกติที่คนทั่วไปสวมใส่ในการทำการแสดง การแต่งหน้าทำผมแบบจารีตจะไม่นิยมนำมาใช้ ดนตรีประกอบการแสดงนิยมใช้เสียงเทคนิคพิเศษ เสียงที่มาจากจังหวะกระทบ เสียงจากสิ่งแวดล้อม มาใช้ในการแสดง และไม่นิยมใช้ดนตรีแบบมีทำนองหลักและทำนองร่วมมาใช้ในการแสดงด้วย พื้นที่ทางการแสดงสามารถแสดงได้ในสวนสาธารณะ พิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่ที่ผู้คนไปรวมตัวกันมาก ประโยชน์ของศิลปะการแสดงในศตวรรษที่ 21 นะครับ มีพัฒนาทางด้านจิตใจ พัฒนาการทางด้านสังคม พัฒนาการทางด้านสมอง และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ บทที่ 14 ศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมไทยและต่างประเทศ ศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมไทย 1. ศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมไทยตามขนบและจารีตดั้งเดิม มีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งสามารถจำแนกออกได้อย่างชัดเจนคือ 2 ลักษณะ การแสดงโขน และละครไทยดั้งเดิม 2. ศิลปะการแสดงร่วมสมัยในวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางใหม่ที่ปรากฏชัดเจนขึ้นในรูปแบบการแสดงละครและนาฏยศิลป์ โดยผู้สร้างสรรค์ผลงานจะมีอิสระทางความคิดในการตีความเนื้อหาของการแสดงได้อย่างอิสระมากขึ้น มีการทดลองหรือค้นหากลวิธีใหม่ๆในการนำเสนอผลงาน อาจมีการผสมผสานแนวคิดในอดีตร่วมกับแนวคิดในปัจจุบัน ภายใต้บริบทการนำเสนอผลงานสร้างสรรค์อย่างเสรีในโลกแห่งศิลปะการแสดงครับ ศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมต่างประเทศ ในกลุ่มชาติตะวันตกปรากฏทั้งในรูปแบบศิลปะการเต้น การละคร และการแสดงโอเปร่า ซึ่งศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมตะวันตกนั้นปรากฏขึ้นหลังจากชนชั้นสูงที่ปกครองประเทศและประชาชนทั่วไป ศิลปะการแสดงที่ปรากฏในกลุ่มวัฒนธรรมตะวันตก ปรากฏในรูปแบบแสดงที่โดดเด่นได้แก่ บัลเล่ต์ จัสแดนซ์ คอนเทมพอรารีแดนซ์ โอเปร่า กลุ่มประเทศตะวันออกกลางมักเป็นการเต้นในกลุ่มวัฒนธรรมอาหรับ ซึ่งเพลงเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าหรือเพื่อความบันเทิง ด้วยศิลปะการแสดงที่ปรากฏในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางที่โดดเด่น เช่น เบลลี่แดนซ์ หรือการเต้นระบำหน้าท้องโดยมีถิ่นกำเนิดการเต้นในดินแดนอียิปต์ก่อนที่จะเผยแพร่ในประเทศกลุ่มอาหรับในตะวันออก ขออภัยครับในตะวันออกกลาง กลุ่มประเทศเอเชียตะวันออก ศิลปะการแสดงกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกที่โดดเด่น คือ ภารตนาฏยัม นาฏยศิลป์ที่เก่าแก่ที่สุดของอินเดีย ซึ่งมีถิ่นกำเนิดจากทางตอนใต้ของอินเดีย กำเนิดจากชนชาติสายทมิฬ ศิลปะการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้ว หรือละครคาบุกิของประเทศญี่ปุ่น เป็นต้น ที่ 15 การประยุกต์ใช้ศิลปะการแสดงเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมอย่างยั่งยืน การประยุกต์ใช้ศิลปะการแสดงเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ปรากฏที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในสังคมทั่วโลก สามารถกล่าวโดยหลักๆ อยู่ 3 ด้านคือ 1. การพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านร่างกายและสติปัญญา 2. การพัฒนาคุณภาพชีวิตทางด้านจิตใจ และ 3. การพัฒนาคุณภาพชีวิตทางด้านสังคมครับ การประยุกต์ใช้ศิลปะการแสดงเพื่อการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนนั้น โดยสามารถประยุกต์ใช้ศิลปะการแสดงเพื่อพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนได้ดังต่อไปนี้ 1. การประยุกต์เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของคนในสังคม 2. การประยุกต์เพื่อพัฒนาสุขภาพพลานามัยของคนในสังคม 3. การประยุกต์เพื่อพัฒนาความคิดอารมณ์และจริยธรรม 4. การประยุกต์เพื่อสร้างเสริมอาชีพในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ 5. การประยุกต์เพื่อสร้างเสริมโอกาสความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำของสังคม กระผมก็ขอจบการสรุปสาระความรู้ในรายวิชาศิลปะกับชีวิต ในหมวดศิลปะการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ